I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช็อกโลก FSG นะครับเตรียมขายโมฮาเหม็ดซาลาห์ให้กับเรอัลมาดริดในราคา 60 ล้านปอนด์หลังจากการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งล่าสุดล้มเหลวไม่เป็นท่า ลือไปเรื่อย เดอะซันนะครับสื่อจอมเสียมใส่สีตีข่าวสื่อดังในประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวที่น่าเหลือเชื่อลงบนหน้าหนังสือพิมพ์ของตัวเองโดยระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะให้โมซาลาห์กลายเป็นนักเตะอีกคนที่เดินทางออกจากสโมสรลิเวอร์พูลตามรอยเท้าของซาดิโอมาเน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหลังจากที่มีรายงานข่าวออกมาว่าการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์นั้นต้องพบกับความล้มเหลวลงอีกครั้งโดยสโมสรเรอัลมาดริดนะครับถือเป็นสโมสรที่มีข่าวว่าได้ติดตามสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์มาโดยตลอดและทีมแชมป์ลาลิกาสเปนรายนี้ก็พร้อมที่จะดึงตัวโมซาลาห์เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวในทันทีเมื่อสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลหน้าหลังจากที่ตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้เหลืออยู่กับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยจากการที่ซาดิโอมาเน่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วไปรับค่าเหนื่อยก้อนโตถึง 360,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นทำให้สื่อรายนี้มองว่ามันมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่โมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อไปรับค่าเหนื่อยจำนวน 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสโมสรใหม่ตามที่เจ้าตัวต้องการและเป็นการเดินตามรอยเท้าของซาดิโอมาเน่ โดยเดอะซันนะครับยังอ้างต่อไปว่าในตอนนี้ทาง FSG ได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขากำลังพิจารณาปล่อยตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหากมีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ได้ยื่นเข้ามาที่สโมสรหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจยอมแพ้เกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของดาวเตะรายนี้หลังจากการเจรจาในครั้งล่าสุดต้องพบกับความล้มเหลวอีกครั้งและการที่โมซาลาห์เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วนั่นทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกจากทีมไปในทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะมันน่าจะดีกว่าที่จะเสียโมซาลาห์ไปแบบฟรีๆเมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้า และเมื่อการตัดสินใจแบบนี้เกิดขึ้นดังนั้นมันจึงมีโอกาสที่เราจะได้เห็นโมซาลาห์ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยอ่านข่าวนี้จบลงแล้วทางทีมงานก็อยากให้เพื่อนๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างมากกับข่าวนี้นะครับเพราะเป็นการนำเสนอของเดอะซันจอมเสียมใส่สีตีข่าวแต่ในเมื่อพวกเขานะครับกล้าที่จะตีข่าวนี้ลงบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของตัวเองทำให้คนทั้งประเทศอังกฤษได้เห็นทางทีมงานจึงมองว่าพวกเขาน่าจะมีความมั่นใจกับข่าวนี้พอสมควรนะครับดังนั้นเรื่องนี้ขอให้มองข่าวนี้เป็นสีสันไปก่อนนะครับเพราะในความเป็นจริงแล้วมันยังไม่มีข่าวโมซาลาห์กำลังที่จะถูกขายออกมาจากลิเวอร์พูลเลยนะครับและมันก็เป็นคำกล่าวอ้างจากทางเดอะซันเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ กูรูเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ซาดิโอมาเน่ต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลซบไบเยิร์นมิวนิก เทเวอร์ซิงแคร์ครับอดีตปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในวัย 54 ปีรายนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ซาดิโอมาเน่ตัดสินใจที่เลือกจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อไปค้าแข่งกับทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าตัวของดาวเตะรายนี้พร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข่งกับทีมลิเวอร์พูลต่อไปจนเลิกเล่นแต่จู่ๆเจ้าตัวกลับเลือกตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลและยุติเส้นทางการค้าแข่งกับทีมหงส์แดงแบบพลิกความคาดหมายนะครับ โดยซาดิโอมาเน่ครับเพิ่งเสร็จสิ้นกระบวนการการย้ายไปสู่ไบเยิร์นมิวนิกเมื่อ 3 วันก่อนและตอนนี้หลายฝ่ายก็อยากทราบถึงเหตุผลว่าทำไมนักเตะอย่างซาดิโอมาเน่ ที่มีอนาคตที่สดใสมากๆภายในทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปถึงกลับเลือกที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพราะลำพังแค่เหตุผลว่าเจ้าตัวอยากย้ายเพื่อไปรับค่าเหนื่อยก้อนโตกับไบเยิร์นมิวนิกนั่นมันไม่น่าจะเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้มาเน่ตัดสินใจย้ายทีมในครั้งนี้ ล่าสุดนะครับเทเวอร์ซิงแกร์ได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางทอล์กสปอร์ตช่องพอดแคสต์กีฬาชื่อดังโดยระบุว่า ผมเชื่อว่าการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่นั้นก็ถือเป็นดีลการย้ายทีมที่ใหญ่ที่สุดดีลหนึ่งของช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยและเป็นที่น่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลต้องเสียนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาออกจากทีมไปและผมก็เชื่อว่ามาเน่มีเหตุผลสำคัญส่วนตัวที่ทำให้เขาอึดอัดกับลิเวอร์พูลจนถึงขั้นต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลในที่สุด โดยผมก็มองว่ามาเน่มี 3 เหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัวเขาต้องอำลาลิเวอร์พูลนั่นก็คือ 1. ซาดิโอมาเน่ไม่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรเหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดค์หรือโมฮาเหม็ดซาลาห์ทั้งที่เขาเป็นนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีมาโดยตลอด และยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่บทบาทของเขานั้นกลับถูกมองข้ามไป ซึ่งนั่นอาจจะทำให้มาเน่เกิดความน้อยใจในว่าหากยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อเขาจะเป็นได้แค่นักเตะเบอร์ 2 ไปตลอดชีวิต 2. ลิเวอร์พูลไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขาโดยในสิ่งที่ทำให้มาเน่มองแบบนั้นน่าจะมาจากการที่ลิเวอร์พูลปล่อยสัญญาของเขาให้ผ่านเลยไปจนถึงเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและจนในที่สุดช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ไม่เคยเข้ามาเจรจาพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับซาดิโอมาเน่เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยทางสโมสรให้เหตุผลว่าต้องการจบเรื่องการต่อสัญญาของโมฮาเหม็ดซาลาห์ก่อนให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะมาพิจารณาสัญญาฉบับใหม่ของมาเน่เป็นคนต่อไปซึ่งนั่นทำให้ตัวนักเตะมองว่าอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลนั้นมันไม่มีความแน่นอนอะไรเลยทั้งที่ตัวเขาเคยออกมาพูดเลยว่าต้องการที่จะอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปให้นานที่สุด 3. เจอร์เก้นคล็อปด้อยค่าฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ผมคิดว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซาดิโอมาเน่ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพราะเมื่อถึงช่วงทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ทีไร บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลรายนี้มักจะออกมาบ่นว่าไม่อยากจะเสียนักเตะให้กับการแข่งขันรายการนี้ในทุกๆปี เพราะช่วงเดือนมกราคมนั้นถือเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ดังนั้นมาเน่อาจจะมองว่าการเป็นคนแอฟริกันและต้องเล่นในรายการนี้ทุกๆปีนั้นอาจจะเป็นตัวถ่วงของทีมจริงๆตามที่บอสใหญ่ลิเวอร์พูลรายนี้กล่าวอ้างเขาจึงได้ตัดสินใจจบเส้นทางการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลให้ดูแล้วรู้รอดไปเลย และนี่ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ของเทเวอร์ซินแคร์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เหตุผลจริงๆในการย้ายทีมของมาเน่นั้นไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมเจ้าตัวถึงได้ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลทั้งที่สโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและมาเน่ก็เป็นนักเตะคนสำคัญของทีม ส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับมาเน่ย้ายออกไปทำไมสแตนคอลลีมอร์ออกโรงย้ำให้ลิเวอร์พูลต้องคว้าตัวราฟินญาเข้าสู่ทีมให้ได้เพื่อสร้างความสำเร็จในฤดูกาลหน้า สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวราฟินญาปีกตัวเก่งจากสโมสรลีดยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินอีก 60 ล้านปอนด์แข่งกับอาร์เซนอล เชลซีและบาร์เซโลนาในการคว้าตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทัพต่อจากดีลการเซ็นสัญญา3นักเตะใหม่อย่างเดวิน นูนเยส ฟาบิโอ คาวาโย และคาวิน แรมซีย์โดยล่าสุดนะครับทางด้านของสแตนคอลลีมอร์อดีตนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลได้พูดเรื่องนี้ผ่านเดลิมิลเลอร์โดยเป็นการออกโรงชี้แนะไปยังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าควรให้ความจริงจังในการคว้าตัวราฟินญาไปทีมชาติบราซิลเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยพร้อมชี้ว่าดาวเตะรายนี้จะเป็นกองกำลังสำคัญในการพาลิเวอร์พูลไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าและการมาถึงของราฟินญานั้นจะเป็นการกดดันให้โมซาลาห์จำเป็นจะต้องโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมออกมาให้ได้ในฤดูกาลหน้าเพราะไม่อย่างนั้นแล้วตัวเขาอาจจะถูกราฟินญาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงไปได้ ซึ่งไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับตัวเขาก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลก็มีแต่จะได้ประโยชน์สำหรับดีลนี้ ผมอยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปแสดงวิสัยทัศน์และแท็กติกในการคุมทีมให้มากขึ้นกว่านี้ลิเวอร์พูลเคยมีปีกขวาที่ยอดเยี่ยมและทำประตูได้อย่างมากมายแต่ในช่วงที่ผ่านมาโมซาลาห์ยิงประตูได้น้อยไปมากแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงเลือกที่จะส่งโมซาลาห์ลงสนามต่อไปเพราะเขาดีที่สุดภายในทีมในตำแหน่งนี้ดังนั้นมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยการเดึงนักเตะรายใหม่เข้ามากดดันนั่นก็คือราฟินญา จริงอยู่ในตอนนี้ใครๆต่างก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลได้ปิดตลาดการสแกนนักเตะตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากคว้าตัวเดวิน นูนเยส คาวิน แรมซี่และฟาบิโอ คาวาโยเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ถึงนั้นนะครับผมก็อยากขอให้ลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินอีก 60 ล้านปอนด์เพื่อไปคว้าตัวราฟินญามาร่วมทีมให้ได้และผมเชื่อได้ว่าราฟินญาจะเข้ามาเป็นกองหน้า3ประสานในยุคใหม่ร่วมกับหลุยส์ ดิอาซและเดวิน นูเยสและจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แบบรัวๆได้อย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนี้สแตนคอลลีมอร์กล่าวทิ้งท้าย ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทำช็อกสนดึงวาเนดุมร่วมทีม เอเวอร์ตันนะครับก็ตกเป็นข่าวสุดช็อกว่าสนใจคว้าตัวจอร์จินยูวาเนดุมอดีตกองกลางของลิเวอร์พูล ที่กำลังตกอับกับเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสยินดีที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีม ทีมของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะในวัย 31 ปีและสามารถคว้าตัวมิดฟิลด์รายดังกล่าวได้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคผู้จัดการทีมทอฟฟี่และทีมงานของพวกเขาต้องการยกระดับแผงมิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันหลังผ่านฤดูกาลแสนเลวร้ายในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งพวกเขารอดตกชั้นแบบหวุดหวิด ไวนัลดุมย้ายไปยังทีมเมืองหลวงของฝรั่งเศสแบบไร้ค่าตัวเมื่อปีที่แล้วหลังปฏิเสธจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะอำลาสโมสรอย่างรวดเร็วแม้จะผ่านไปเพียงแค่ฤดูกาลเดียว หลังถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นล้มเหลวประจำฤดูกาลของลีกอัง มิดฟิลด์ในแบบฉบับ box to box นะครับแทบไม่ได้รับการลงสนามภายใต้การนำทีมของมาริโชโปเปชิโนที่โดนไล่ออกไปแล้วโดยจอร์จิโนวาเนดุมนะครับได้ลงเล่นเพียงแค่38 เกมซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ลุกมาจากมานั่งสำรอง ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับร่วมกันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างค้าแข่งกับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลถึง 5 ปีหลังถูกเซ็นสัญญามาจากนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวเพียงแค่ 25 ล้านปอนด์เมื่อปี 2016 โดยความสนใจของแฟรงค์แลมพาร์ดและเอเวอร์ตันนั่นหมายความว่าวายนัลดุมสามารถเปลี่ยนสีเสื้อได้โดยมีรายงานมาว่าเปเชกำลังผลักดันในการปล่อยเขาออกจากทีมอีกด้วย กระนั้นเอเวอร์ตันก็ไม่ใช่ทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนใจตัวเขาโดยมีเลสเตอร์ซิตี้วูล์ฟแฮมป์ตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างก็จับตามองดีลนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตำนานยกย่องเจอร์เก้นคล็อปตาแหลมปั้นโรเบอร์สันจนเป็นแบ็คระดับ world class พอลเมอร์สันนะครับตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลก็ได้ออกมายกย่องลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปที่สามารถคว้าตัวแอนดรูโรเบอร์สันมาร่วมทีมได้ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์และพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกและยุโรปตามการรายงานจาก HICT โรโบนะครับถูกดึงมายังถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์หลังจากที่ทีมของเขาร่วงตกชั้นกับฮัลซิตี้เมื่อปี 2017 จากนั้นเขาก็มีส่วนช่วยพาทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมากและได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันพอลเมอร์สันนะครับพูดเรื่องนี้ในคอลัมน์ของตัวเองในเว็บไซต์สปอร์ตสกีดาโดยระบุว่าแอนดี้โรเบอร์สันที่ย้ายมาจากฮัลซิตี้และเป็นนักเตะที่ทีมใดๆก็สามารถเซ็นสัญญาได้เพราะพวกเขาได้เห็นกันอยู่แล้วไม่ใช่แค่ทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลที่ได้ค้นพบเพชรในตมแบบนี้แต่คุณต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ของเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วยเพราะเขาให้ความเชื่อมั่นต่อนักเตะชาวสกอตแลนด์ในการ ส่งลงสนามเป็นตัวจริงเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าเหลือเชื่อและเมื่อคิดว่าพวกเขาเซ็นสัญญากับโรเบร์ตสันเป็นแค่8 ล้านปอนด์มันยิ่งทำให้รู้สึกงงเข้าไปใหญ่อีกโรเบร์ตสันเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอในแผงกองหลังของลิเวอร์พูลและเขาก็แทบจะไม่เคยถูกคู่แข่งฉกบอลไปได้เลยในขณะเดียวกันเขาก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่ครอสบอลได้ดีที่สุดในเกมเขาเป็นคนตรงไปตรงมาและสร้างผลกระทบได้อย่างมหาศาลทั้งเกมรุกและเกมรับพอล เมอร์สันกล่าว ดาเรนเบนชี้หงส์แดงมีตัวแทนซาดิโอมาเน่อยู่แล้ว ดาเรนเบนนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมาเปิดเผยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสามารถแทนที่ซาดิโอมาเน่ได้โดยตรงหลังจากที่มาเน่ย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเร็วๆนี้แต่ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลยังมีดิโก้โชตาที่คนส่วนใหญ่ลืมไปแล้วว่าเขาเป็นแนวรุกที่อันตรายมากแค่ไหนแถมยังมีตัวเลือกคนอื่นๆอีกด้วยที่จะก้าวขึ้นมาและมอบพลังให้กับแนวรุกและยิงประตูแทนที่แข้งชาวเซเนกัล ผมไม่คิดว่าคุณจะหาใครมาแทนที่เขาได้ในทันทีแบบคนต่อคนนะครับเพราะผมคิดว่าเขาเก่งเกินไป แต่ถ้าหากลุยส์ ดิอาซเพิ่มจำนวนการยิงประตูและทำแอสซิสต์ได้มากขึ้นและบวกกับการยิงประตูที่เฉียบคมของโชต้าซึ่งเขาเป็นคนประเภทที่ถูกลืมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เขาก็อยู่ภายในทีมและเก่งมากๆดิอาซโรเบโต เฟอร์มิโนก็ยังอยู่ที่นั่นและแน่นอนว่าก็ยังมีโมเมนต์ซาลาห์ที่ไม่ต้องสาธยายคุณภาพให้มากความดังนั้นพวกเขาจึงยังมีทางเลือกมากมายในตำแหน่ง3ประสานในแดนหน้า จากไปแต่ใจยังห่วงมาเน่มั่นใจโชต้าดิอาซทดแทนตัวเขาที่หงแดงได้แบบไร้รอยต่อ เซโดมาเน่นะครับกองหน้าคนใหม่ของไบเยิร์นมิวนิกมั่นใจว่าหงแดงลิเวอร์พูลยังคงมีความแข็งแกร่งในแนวรุกเหมือนเดิมแม้จะไม่มีเขาอยู่ภายในทีม เพราะทั้งดิโก้โชต้าและหลุยส์ดิอาซต่างก็แสดงเห็นว่าเขาสามารถผนึกกำลังร่วมกับโรเบโตเฟอร์มิโนและโมเมดซาลาห์ได้แบบไร้รอยต่อมาเน่นะครับเป็นหนึ่งในกองหน้าชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลร่วมกับเฟอร์มิโนและซาลาห์ได้ปิดฉากเส้นทางการค้าแข่งกับลิเวอร์พูล 6 ปีในถิ่นแอนฟิลด์โดยได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวรวมแล้ว 35 ล้านปอนด์แน่นอนทั้งบ๊อบบี้เฟอร์มิโนและโมซาลาห์พวกเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยผมคิดว่านั่นไม่ใช่ความลับเลยนะเพราะการได้เล่นร่วมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมแบบพวกเขามันทำให้ผมทำอะไรก็ง่ายขึ้นไปหมดมาเน่กล่าวผมคิดว่าผมได้รับการสนับสนุนในเรื่องนี้โดยเฉพาะกับบ๊อบบี้ที่มักจะช่วยเปิดที่ว่างให้ผมกับโมอยู่เสมอเขายอดเยี่ยมเลยทั้งสองคนลิเวอร์พูลเองก็ยังคงมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมหลายคนคุณก็รู้นี่ ในตอนนี้ดิโก้โชต้าและลุยส์ดิอาซก็เช่นเดียวกันว้าวพวกเขามีแต่นักเตะเจ๋งๆ อโวยินี่เข้าตรวจร่างกายจ่อย้ายซบเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลของเราก็ได้เงินส่วนแบ่งอีกด้วย ไตโวอโวยินี่นะครับหัวหอกชาวไนจีเรียอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเตรียมย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากเจ้าตัวเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รายงานจากสื่อท้องถิ่นของเยอรมันระบุว่าอโวยินี่ในวัย 24 ปีได้กล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีมของยูนิโอนเบอร์ลินที่สนามซ้อมไปแล้วในช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวนะครับกำลังจะย้ายไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัวราวๆ 20 ล้านยูโร ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญา สำหรับอโวยินี่เคยมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2015 แต่ไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมหงแดงเลย เพราะติดปัญหาเรื่อง Work Permit ระหว่างนั้นก็ถูกปล่อยยืมตัวหลายทีม รวมไปถึงยูนิโอนเบอร์ลินอีกด้วย ก่อนในที่สุดลิเวอร์พูลจะจัดการขายเขาให้กับยูนิโอนเบอร์ลินที่ติดใจฟอร์มการเล่นแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อโวยินี่นะครับยิงไปถึง 15 ประตูในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ผ่านมา ซึ่งการย้ายกลับมายังพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ครั้งนี้ลิเวอร์พูลก็จะได้ส่วนแบ่งถึง 10% เป็นเงินจำนวน 2 ล้านยูโร ที่ไมเคิลเอเวิร์ดได้ทำข้อตกลงตอนขายให้กับยูนิโอนเบอร์ลินไปอีกด้วยนะฮะ โอ้โห ละเอียดถี่ยิบเลยนะฮะสำหรับไมเคิลเอเวิร์ดนะฮะ ใส่ผลประโยชน์ไปในสัญญาอีกด้วยครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ส่วนข่าวการย้ายทีมของลิเวอร์พูลอาจจะซาซาลงหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าแหล่งข่าวนะครับนั่นก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลของเราได้ปิดตลาดไปแล้ว แต่จะมีข่าวเชื่อมโยงก็คือพอหอมปากหอมคอนะฮะแต่ข่าวหนักๆก็จะเป็นข่าวในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์เสียมากกว่านะครับที่กำลังแรงขึ้นมายังไงแฟนๆก็อย่าลืมติดตามนะครับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับอัปเดตข่าวลิเวอร์พูล เอาแบบติดขอบสนามแอนฟิลด์เลยนะฮะเอาแบบท่านผู้ชมที่ไม่ต้องกระพริบตากันเลยทีเดียวนะครับมีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลทางทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลจัดให้หมดนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ